<laughs> This is real firepower!
Double KO!
Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสวยใสทุกคนนะครับ พบกับผม BSP วันนี้เรากลับมาอยู่เกม Marvel Rivals กันอีกแล้วนะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่ในช่วงลองเล่นทุกตัวละครนะครับ โดยที่ตัวละครวันนี้เนี่ยคือตัวละคร Side Support นะครับ ที่มีชื่อว่า Rocket Raccoon นะครับ ก็เป็นตัวละครสาย support ที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายมากๆ มากที่สุดในสาย support เลยก็ได้นะครับ ก็ตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่อยู่ในหนังเรื่อง Guardians of the Galaxy นะเป็นหนึ่งในทีมผู้พิทักษ์จักรวาลนะครับ ซึ่งปรากฏตัวมา 3 ภาครวด แล้วก็Avenger ทุกภาคนะครับ เอ้ยไม่ทุกภาค 2 ภาคหลังนะ Avenger Endgame Infinity War แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย Rocket Raccoon ใน MCU นะ ให้เสียงโดยคุณ Bradley Cooper นะ ถ้าคุณนึกภาพไม่ออกก็คนที่แสดงหนังกับเขาชื่ออะไรนะ Lady ไม่ใช่ Lady Gaga เหรอ น่าใช่นะครับ แล้วก็คนที่เล่นใน Hangover นะครับ ถ้าคุณเคยเห็นหน้าเขาก็นั่นแหละRocket Raccoon ที่เป็นเวอร์ชันของคุณ Bradley Cooper นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันเกมผมคิดว่าน่าจะเป็น Nolan North หรือเปล่าคนที่พากย์เป็น Nathan Drake ก็เอาเป็นว่าก็ไปดูในส่วนของ skill ของ Rocket กันเลยดีกว่าว่า Rocket เนี่ยมี skill อะไรกันบ้างก็ไปดูพร้อมกันได้เลยไปฮะพวกมนุษย์ข้าเอง Rocket ว่าแต่ว่า Raccoon มันคืออะไรเหรอช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเรามาดูในส่วนของ skill ของข้ากันเลยดีกว่า skill ของข้าเนี่ยมีหลาย skill หรือเปล่าเนี่ยดูสิก็มีปืนที่สามารถยิงคลิกซ้ายคลิกขวาได้ คือการคลิกซ้ายเนี่ยคือการยิงธรรมดา
Are we winning? I know I'm having a great time.
Double KO!
แน
That's three!
่
That's three.
ยิงไป 3 แล้วก็คลิกขวาคือการปล่อยออร่า heal หรือว่าลูกบอล heal นั่นเอง
You're welcome.
เจ้าเห็นไหมมัน heal ได้นะเพิ่มพลังชีวิตไงฮะเพิ่มพลังข้าได้ด้วยนะเดี๋ยวให้ดู เอ้ยข้าตัวเตี้ยไปหรือไงเนี่ย
Someone scratch my back.
นี่ไง เห็นไหมมันจะ slow ช้าๆ มันคือโหมดซ่อมแซมยิงลูกพลังที่ กระดอนไป
Those guys are about to shoot at us.
มาเพื่อฟื้น พลังชีวิตพันธมิตร นี่ดูซะ
You're ready for action.
เห็นไหมมี 8 ลูก โอเคมาถึงในส่วนของ skill chip กันเลยดีกว่า skill chip ของข้าเนี่ยคือการกด jetpack ใช่ jetpack
Yeah!
yeah
Yeah!
yeah jetpack เห็นไหมแล้วก็การ combo ของ jetpack ก็คือการที่ข้ากดคลิก spacebar ได้จะทำการไต่ผนังโดยไม่ต้องกด jetpack ก็ได้
Yeah!
แต่มันจะทำการปีน เห็นไหมว่าข้าปีนอยู่แล้วก็กด jetpack ไปด้วยอันนี้คือดีมากนี่คือ passive ตัวละครของข้าโอเคแล้วก็อะไรอีกอ๋อใช่ข้าทำการร่อนลงได้
Yeah! Yeah! Yeah!
ดูไว้พวกมนุษย์ <laughs> มับ โอเค งั้นมาถึง skill E กันเลยดีกว่า มา skill E ของข้าคือการใช้
Those guys are about to shoot at us.
BRB ใช้ Battle อะไรเนี่ย Battle Rebirth Beacon เพื่อคืนชีพพันธมิตรที่ตายไปแล้ว และสร้างแพ็คเกราะกับจรวด jetpack มาเป็นระยะระยะ
Armor patch here.
ฮะ
Pay up.
ถ้าพันธมิตรข้าตายเมื่อไหร่พวกเขาจะเกิดขึ้นมาทันที เดี๋ยวดูแล้วกัน เห็นไหม พวกเขาเกิด แล้ว beacon ก็จะหายไป ต้องอยู่ในระยะของการใช้ beacon ของข้าด้วยนะ
This is a nice spot.
เจ๋ง
This is way more fun than it should be.
เห็นไหมว่า beacon จะยิงออกมาเป็น2สีก็คือสีเหลืองและก็สีฟ้า อ้าวทำไมมันเกิดตรงนี้ล่ะเฮ้ย
Yeah, this is a nice spot.
ถ้าเพื่อนข้าตายมันจะเกิดตรงนี้หรือเปล่า ให้ดูสิ เอ้ยเกิดเหมือนกันแฮะ เอาเป็นว่าเราไปดูในส่วนของ skill ต่อไปกันเลยดีกว่า หมดแล้วเนาะ โอเค ต่อไปก็เป็นกา
Those guys are about to shoot at us.
ร กด ulti ของข้า ulti ข้าคือ CYA ใช้ Cosmic Yarn Amplifier เพื่อมอบ Boost Damage ให้แก่พลังพันธมิตร
<laughs> This is real firepower!
Double KO!
นี่แหละพลังที่แท้จริง
That's three!
That one's my favorite.
Wow, four in a row! Five! That's amazing! Six in a row! Way to go!
โอเคก็จบไปแล้วสำหรับการใช้
Long as I got bullets, I win.
skill ของข้า Rocket นะ แล้วก็มาดู skill ของ team up กันเลยดีกว่า มา team up ข้าเนี่ยมี2ตัวหรือเปล่า
Ha!
ใช่ไหม ก็จะมีเป็น team up กับกรูดก็คือการที่ข้าได้ขึ้นไปขี่กรูดได้
Are we winning? I know I'm having a great time.
ก็คือ Rocket Raccoon สามารถขี่บนไหล่ของกรูดเพื่อรับเอฟเฟกต์ลด damage อู้
Ha!
เจ๋งเหมือนกันแฮะ แล้วก็อีกอันก็คื อ
Those guys are about to shoot at us.
การที่ข้าเนี่ยมี Punisher กับ Bucky Barnes อยู่ในทีมจะมีการกดใช้ skill เพิ่มเติมคือกด Z เครื่องประดิษฐ์กระสุน Rocket Raccoon วางอุปกรณ์ Overload ให้กระสุนทิศทาง เป้าหมายเมื่อเข้าระยะทำงานของอุปกรณ์ The Punisher และ Winter Soldier ได้รับกระสุนไม่จำกัดและยิงเร็วขึ้นฮะ
Ready for a boost?
You're my kind of rodent.
เจ๋งเป็นบ้าเลย โอเค งั้นไปดูในการเล่นเลยดีกว่าว่าข้าจะเล่นเป็นยังไง หรือว่าไอ้มนุษย์นี่มันเล่นข้าเป็นหรือเปล่าก็เราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าไปว่าแต่บักกี้แขนนั่นขายเท่าไหร่อะฮะ
Who are you calling a raccoon, huh?
อู้มี Punisher ในทีมด้วย ขอกรูดได้ไหมข้าต้องการกรูดอะข้าอยากขี่กรูด ข้าได้กรูดเจ้ามนุษย์หยิบให้ข้าทีได้ไหม
Some of my best friends are crooks and villains.
ไม่เป็นไร ฮ่า ลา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  ลาลา
30 seconds before you attack. Get ready.
Hey, what am I thinking?
That you need a bigger gun?
Bingo! Where do I find one?
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1. Don't forget, securing the mission area is your top priority.
I'll make them pay.
You're ready for action.
My life was ebbing. Thank you.
โอ้ยิงมากันใหญ่เลยโอ้ Punisher เกิดหรือเปล่า
Ow! That flarkin' hurt!
I am wounded.
Right behind you.
ว้า ช่วยด้วยช่วยข้าด้วย
Who needs a power-up?
Battlefield ready again.
My good deed for the day.
ไม่ต้องห่วงวูล์ฟเวอรีนข้าช่วยเจ้าเอง
I'll patch you up.
Battle Fury burns!
ทำไมมายืนกระจุกกันอยู่ตรงนี้ไม่ไปข้างหน้าล่ะเฮ้ย
Even better than my mutant
Spiders from this nest are hunting us.
เอ้าทอ
power.
My life energy flows stronger.
Be careful here.
Get down, sniper!
ว้าว
Let's do this! Let's rage!
Armor patch here. Pay up.
โอ้ตายกันหมดเลย
You know what to do, spiders.
Someone scratch my back.
ว้า
Shooting at us.
See, I'm fucking helpful.
Ah, that's better.
ว้าว
Ready for a boost?
วู้ฮู้ อย่าหวังว่าจะได้ตัวข้าง่ายๆไอ้มนุษย์
It seems we have a sniper in our midst.
Needed a little boost.
We are undefeatable!
<laughs> This is real firepower!
Friends, gather round!
I'll patch you up.
I am barely wounded.
โอ้มนุษย์ถือโล่
Team player, that's me.
หุ่นกระป๋องข้าขอได้ไหม
You needed some help, didn't you?
หุ่นเจ้าน่าสนใจดีข้าขอหุ่นเจ้าได้ไหม
Face a deadly enemy from afar.
Those guys are about to shoot at us.
That really helped.
Armor packs here.
โอ้เดินไม่ออก โอ้
You're welcome.
นี่มันอะไรกันเนี่ย
Needed a little boost. Thanks.
Help get that vehicle to its destination.
Ease down.
Team player, that's me.
On the move again.
เราชนะได้ใสๆแค่เดินไปเดิน
Go down! That blocking hurt!
ไปแล้วก็หิวไป
I never miss!
Yeah!
เพื่อนข้าต้องการความช่วยเหลือ
Do this.
อ้อ
I am barely wounded.
I make fun of you.
เอื้อ
Let's do this. I'm doing this my way!
I'm back!
ข้ากลับมาแล้ว
Yeah! You're ready for action!
Even better than my mutant power.
Armor packs here! Pay up!
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Where? We are in the sights of a sniper.
Get that vehicle moving again!
Tremble before!
ฮ่าฮ่ามนุษย์แมวทำอะไรข้าไม่ได้หรอกอ่ะ
Too fast for you.
Go! We must traverse the entire hall of Djalia.
I'm back!
Still scrapping.
อู้ไปไม่ได้เลยฮะ
Hunt the enemy sniper.
I'll patch you up.
Us against the world! Again.
Relay deployed. It ain't cheap. <laughs> This is real firepower!
I am healed.
Team player, that's me.
Needed a little boost.
You're halfway there. Keep going!
Don't see Wolverine go down every day.
I am barely wounded.
อู้ตายกันหมดเลย
Get ready to lock and overload.
Revenge is mentally unhealthy.
Go down!
They're on your tail.
That flarkin' hurt! I'll patch you up.
The spiders are after me.
ตายไปก็ดีไอ้พวกมนุษย์
Team player, that's me.
The enemy is here.
ไม่นะแมนทิสเยตะกแตน
Who needs your mine?
วูบลินหลับไปอีกแล้ว โอ้ตายละมันไม่เห็นค่าใช่ไหมเนี่ยรอดตัวไป
Relay deployed. It ain't cheap.
Sniper shooting at us.
I'll patch you up.
Needed a little boost. Thanks.
โอ้เราต้องดันต่อไป
I am wounded. I feel vulnerable.
Logan reporting for Royal Messenger. Tremble before
Rockets launch it again.
<laughs> อืม
Yeah!
The tent of other gods will never corrupt Wakanda. Even our own gods are far from perfect, sister.
Eat unlimited ammo.
You're ready for action.
Never miss. Thanks. A sniper.
The vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
ทอกลับมาก่อน
Surrender your strength.
I'm doing this my way.
Don't someone scratch my back.
Spider time!
Us against the world. An enemy
I am wounded. Who will help?
This sacred carving of Bast must reach King T'Challa.
Little pieces of keyhole. I'll patch you up. <laughs>
อ่า
Rockets launch it again.
ร็อกเก็ตกลับ มาแล้ว
Even better than my
This is a nice spot. I'll patch you up.
<sighs> Battlefield ready again. I am barely wounded.
Much of this could be destroyed.
This sacred carving of Bast must reach King T'Challa.
Relay deployed. It ain't cheap.
My life energy flows stronger.
Sniper. From afar.
Don't mind me.
โอ้
I'm just dying.
ยอย่าทำข้าเลยข้าเป็นแค่ ว้าว
I made fun of her, but she was a good friend. You're welcome.
Asgard is
ฮ่าฮ่าฮ่ายายนินจา
That's it! Don't let anything stand in your way.
See? I'm flarkin' helpful.
I am barely wounded.
อู้ทอโดนหนักเลยนั่นเนี่ย
Be right back.
We face a deadly enemy from afar.
เราขยับเข้าไปไม่ได้เลย
Armored up.
โอเค
Yeah. This is a nice spot. I'll patch you up.
ว้าววูล์ฟเวอรีนเก็บไป3
Take a look behind you. This body is fragile.
Ow! That flarkin' hurt!
Disappearing.
Yeah!
You needed some help, didn't you?
That's my girl.
I am wounded.
Yeah!
Who will help?
Even better than my mutant power.
I have spied a sniper.
'Twas but a scratch.
Look who just showed up.
Us against the world.
You're welcome.
Protect the statue of Bast at all costs.
So close!
This is real firepower!
เกือบตาย
Beware, we are in the sights of a sniper.
โอ้ไม่อยู่แล้ว
Of Asgard!
Now, a disappearing act.
I am Asgard's might!
Woo! I never miss!
ว้า
Now, a disappearing act.
<laughs> You ain't got rid of me yet.
Only 60 seconds left.
Watch out! They got a sniper! Yeah!
Get that vehicle moving again!
I'll patch you up.
I need assistance.
Yeah! Relay deployed! It ain't cheap. Down! That fucking hurt!
Enemy is here.
ว้าเจ็บเป็นบ้า เลย
'Twas but a scratch. Time grows very short. T'Challa, we are coming!
Down to 30 seconds.
What are we waiting for?
On to the next.
Oh, I'm not gonna make it easy.
The final 10 seconds! Get that vehicle moving again!
You're welcome. This is a nice spot. My good deed for the day.
แพ้จนได้
Well, you can't expect to win them all.
โอเคก็จบกันแล้วสำหรับ skill ทั้งหมดของข้าก็มีประมาณนี้ก็สามารถไปลองเล่นข้ากันได้ในการเล่น support ยืนแนวหลังอย่าไปยืนแนวหน้า แล้วก็พยายามกด heal เพื่อนให้ พร้อมกันด้วยนะ อย่าลืมยิงอย่างเดียว เอ้ยไม่ใช่ข้าพูดผิดอย่าลืมฮิวด้วยอย่ายิงอย่างเดียว งั้นก็เจอกันในตัวละครถัดไปเลยดีกว่าเป็นตัวอะไรงั้นก็ไปกันเลยดีกว่าไปโอเคตัวละครต่อไปต่อจาก Rocket นับก็คือตัวละครสายแท้งซึ่งมีชื่อว่าทอโอดินสันนับก็เดี๋ยวมาดูในตอนหน้าว่าทอเนี่ยเล่นยังไง หรือว่ามีการเล่นแบบไหนก็ไว้มาเจอกันในตอนหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีครับ
No! Sleep! Brooklyn! No! Sleep!